ความยาวรวมปลอก สิบหก เซนค่ะ ถ้าถอดปลอกออกก็ สิบห้า เซนค่ะ ความอวบอยู่ที่ สาม เซน สีฟ้ากลิ้งแผ่นแป้ง สีชมพูเล่นบาส สีม่วงเล่นสเก็ตบอร์ด สีเขียวถือโดนัท รีฟิลไส้เจล
ส่วนบนปากกามีจุกยางถอดได้ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นปลอกแบบนี้นะคะ ถอดออกมาแล้วก็จะหมุน แล้วก็นำไส้ปากกาใส่ลงไปในตรงนี้นะคะ คราวนี้มาทดลองเขียนแล้วก็ลบกันค่ะ ไม่ใช่หมึกลบได้นะคะ
คราวนี้ลองใช้ปากกาเจลเขียนบนกระดาษและแช่น้ำโดยทดลองกับตัวปากกาลูกลื่น ศูนย์จุดห้า นะคะ ตัวที่เขียนด้วยเจลเราก็เปียกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลองนะถูๆออกแบบนี้ปรากฏว่ากระดาษก็ขาดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูที่ปากกาลูกลื่นดูค่ะ ตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ ไม่ออกนะ แล้วก็ต้องถูๆนะ ออกแรงแบบนี้กระดาษจะขาดค่ะ